สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Lobotomization อยู่กับ Gamnacer นะครับ เครื่องพนันหรือเครื่องสล็อตนั่นเอง ความอันตรายเป็นสีฟ้า TE นะครับผม Anomaly ตัวนี้นะครับผมเป็นไอเทมหรือว่าเครื่องมือในการใช้งานนะครับ ไม่มี Q-pot ไม่มีอะไรเลยนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับผมเวลาเราเข้าไปทำงานกับมันเนี่ย เราจะทำการหมุนคันโยกที่อยู่ตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะเห็นไหม จะการหมุนคันโยกตรงนั้น แล้วเครื่องจะทำงาน ถ้าผลลัพธ์มันออกมาเป็นสีแดงนะผม Anomaly ในโรงงานจะทำการสุ่ม หลุดออกมา 1 ตัวนะครับผม เอาเฉพาะที่ตัวหลุดได้นะ จะสุ่มออกมาหลุดตัวหนึ่ง ถ้าเราทำงานแล้วมันได้สีทองหรือสีเหลืองนะผม เราจะได้โควต้า 5% ของงานในวันนี้นะ ก็คือโควต้าข้างบนเนี่ย860นะครับผมเราจะได้ 5% ของ 860 นะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเรามีโควต้าที่ต้องเก็บเท่าไหร่นะครับ ผมมี 860 ก็จะได้ 5% ของ 860 นะ โอเค เมื่อเราได้งาน เมื่อเราทำการยังไง ได้หมุนได้สีทองบ่อยๆนะครับผม หรือว่าเราหมุนได้สีทอง โอกาสที่เราจะหมุนได้สีแดง หรือว่าล้มเหลวอะมากขึ้น 5% ทุกๆครั้งที่เราได้นะ และมันจะ stack ทุกครั้งจนกว่าเราจะจบวัน นะผมเต็มสุด 95% ประมาณนั้นนะครับ โดยที่โอกาสหมุนครั้งแรกจะเป็น 51 ต่อ 49 นะ ก็คือ 51 สำเร็จ 49 ไม่สำเร็จประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดู ตัวนี้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมหมุนได้แบบไม่จำกัด แล้วก็หมุนได้ค่อนข้างเร็ว Overload Start ไม่มีนะครับปิดไม่ได้ ทุกๆครั้งที่เราสำเร็จนะครับผม ผมก็ได้ 5% ของ 860 นะ ทุกครั้งที่เราสำเร็จนะผมโอกาสที่จะผิดพลาดมากขึ้นบวก 5% นะครับผมตอนนี้น่าจะเป็น 54% แล้วนะครับ โอกาสที่จะพลาด ผมพลาดแล้ว ผมไปทำการสุ่ม Anomaly หลุดตัวหนึ่ง แล้วตัวที่หลุดเป็น Blue Star นะครับผม ตัวที่หลุดเป็น Blue Star แล้วก็ Big Bird หลุดเพราะว่า Blue Star หลุดนะครับผม Big Bird หลุดเพราะว่า Blue Star หลุด ผมมันจะสุ่ม Anomaly ทุกตัวในเกมเลยนะ และ Blue Star ผมไปอยู่ Exact Team ด้วย Winning Smile หลุดนะฮะ จะเป็น Bird หลุดต่อนะครับ <laughs> สีแดงเพิ่มแล้ว ผมหมุนอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมหมุนอีกครั้ง DVD Man หลุดนะครับ เรียกว่าเป็นไอเทมที่ ใช้แกล้งเพื่อนได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าไปเล่นในเซิร์ฟ public แล้วเขาเอาอันนี้เข้ามาแล้วเราไปหมุนรัวๆมีโอกาสโดนเตะนะครับ โอเค Seeker หลุดประมาณนี้นะฮะแต่ผมหยุดไม่ได้ไงฮะ การพนันนะครับผมประมาณนี้ เอาจริงมันค่อนข้างยากเลยนะ อันนี้ผมได้สีเหลืองอีกละ ก็บวกโควต้า 5% อันนี้คือมันเป็น 1,955 นะ 950 900ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับผมจะต้อง reset วันแหละ <laughs> คงไม่เล่นหรอก โอเคสำหรับ Gamnacer มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ